สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุพุทธคารวตาธัมมคารวตาสังฆคารวตาปฏิปฏิคารวตาอาจริยคารวตาภุมะเทวดาคารวตาสาธุสาธุข้าพเจ้าจะขออาราธนาภุมะเทวดาลุขะเทวดาอากาสะเทวดามเหสขะเทวดาเจ้าทั้งหลายอันสิ่งสถิตรักษายังต้นไม้ภาษีมหาโพธิ์อันเป็นไม้ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณลูกหลานจะได้ทำการปลูกสร้างสถานที่พักผ้าอาศัยได้ถมที่ถมทางจึงขออัญเชิญลูกขะเทวดาภุมะเทวดาอากาสะเทวดามเหสขะเทวดาให้ขยับย้ายออกจากสถานที่อันสิงสถิตแล้วยังต้นภาษีมหาโพธิ์ต้นนี้ก็ดีเพื่อจะนำไปปลูกยังพระอารามวัดว่าศาสนาเป็นที่กราบที่ไหว้สักการะบูชาเจมนุษยเทวดาทั้งหลายเพื่อจะได้เป็นมงคลเป็นที่สักการะบูชาเป็นที่ประดิษฐานองค์พระพุทธปฏิมาอันเป็นองค์แท่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงขอบอกกล่าวเจภุมะเทวดาลูกขะเทวดาอากาสะเทวดามเหสักขะเทวดาเจ้าทั้งหลายผู้สิงสถิตรักษาอันเป็นเจ้าของแต่เก่าแต่ก่อนก็ดีผู้ได้ปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็ดีหรือตลอดทั้งลูกขะเทวดาอากาสะเทวดามเหสักขะเทวดาผู้สิงสถิตรักษายังต้นไม้พระศรีมหาโพธิ์แห่งนี้ก็ดีมื้อนี้ฝูงข้าทั้งหลายขออัญเชิญดวงจิตดวงทิพย์ดวงธรรมดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันรักษาแล้วยังสถานที่นี้เพื่อขยับใจออกจากสถานที่ให้เกิดความมั่นคงให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขให้เกิดสิริสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์พูนผลเจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขเจริญรุ่งเรืองมีโชคมีลาภแก่ฝูงข้าพระเจ้าทั้งหลายทุกผู้ทุกคนตลอดทั้งคณะผู้มายับใหญ่ก็ดีขอจะได้มีเหตุเพียรภัยอันตรายเกิดขึ้นแก่ผู้มายับใหญ่ขอจะได้มีอุปสรรคขอให้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญมีแต่โชคแต่ลาภมีแต่ความมั่งมีดีได้ร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองสวัสดีมงคลแก่ฝูงข้าพระเจ้าทั้งหลายในกาลบัดนี้ก็ข้าเทินก็ข้าเทินพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธานิมนต์ธัมมานิมนต์สังฆานิรมนต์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 สาธุ สาธุสาธุ สักกติดอกบอนแจงดอกแป้งทางพุทโธสองสักกติดอกบอนแจงกระเซินทอนในดวนลุง ตั้งแต่โลกขาภูมิมาเทวดาผู้รักษาอยู่ที่นี่กระเซินทอนในดวนจาเนเดือเสินทั้งภูมิมาแจ้งดวงธรรมพุทโธสองเสินทั้งองค์พระบาทเจ้ากระเสินเข้าว่าสู่ขอ ง องค์พระบาทผู้ตันมุนีท่านผู้ตันตอนอพุทโธธรรมผู้เพิ่นแจ้งกระเซินตอนในดวนจา กับทั้งองค์นาคาแจ้งลูกค้าเทวดาผู้เป็นใหญ่อากาสาเทวดาผู้เฝ้ากระเซินเจ้าดวนลุง คันได้ยินเสียงจะเอื้อนดอกเตือนมาให้รีบตวนขอเชิญชวนหมู่ลูกค้าเทวดาผู้รักษาอยู่ที่นี่กระเซินทอนในดวนมา อันฝูงข้าจากได้เส้นต้นโพใหญ่อันเป็นไม้สลีมหาโพบอนพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้กระเซินทอนในดวนจา ไปประดิษฐานแท้อารามดอกวัดใหญ่เส้นทั้งองค์พระบาทไทยกระเซินทอนในดวนลุงสกติดอกบอนแจ้งพุ่มมาผู้ตันตอนอพุทโธธรรมผู้เพิ่นแจ้งกระเซินทอนในดวนจานอบนอนเทวดาเจ้าผู้รักษาอยู่ทินนี่แต่ก่อนจี้เก่าปฐมตั้งแต่เป็นพลมโพโพธิสัตว์เพิ่นได้ตัดซองแจ้งเพิ่นได้แปลงสารใส่มุนีธรรมผู้ตันต่อนอนอพุทโธธรรมผู้เพิ่นตันอาจารย์แจ้งนอพระธรรมบ่นอหันตะว่าปุริสาสัตว์เสียในถ้ำดอกโลกลุมตั้งแต่ใต้จกโลกฟ้าให้จ้าแจ้งนอพุทโธเอโกได้ดอกไข่ถ้ำดอกบนบอกสัพพัญญูผู้เพิ่นต้านอาจารย์เจ้าว่าจังไดเนาะเออลูกค้าผู้มาเทวดาผู้เพิ่นเฝ้าในถ้ำพระเจ้าก่อตัดบอกให้แจ้งเห็นแท้นอพระธรรมหันตะว่าสัตว์เสียแปลงถ้ำพุทโธสว่างบ่นออาจารย์เอ้ยตั้งแต่องค์พระบาทเจ้ากระเซินท่อนกุสู่ตนสกติสุขโตพมโนอัตโถนาคะนาโคมหาปโลสยปุตตะโกเอกาเอโกยังโยพุทโธพุทโธมหาปโลเมตตาเมตเมตตา เมตตาเมตเมตตา เมตเมตตา เมตตาเมตเมตตา เมตตา เมตตาเมตเมตตา เมตตาเมตเมตตา เมตเมตตา เมตตา เมตเมตตา เมตตา ประนมกรขึ้นบูชา ขอคารวะหลวงปู่ฤาษี มาลาบุพามักมี ธูปเทียนนี้ขึ้นบูชาธูปเทียนนี้ขึ้นบูชา วันเสียนบ่ได้ลาถึงวันพาบ่ได้ลืมลูกหลานแสนปาปืมบ่ได้ลืมพระคุณท่านบ่ได้ลืมพระคุณท่านองค์ญาณผู้ฉลาดผู้สามารถในโลกา สั่งสอนพวกผู้ข้าให้เก่งกาในของธรรมให้เก่งกาในของธรรมบ่ว่ากรรมทุกทินทานปรับหมู่มานให้สิ้นไป พวงผีทางน้อยใหญ่ พินาศไปด้วยฤทธิ์ที่ พินาศไปด้วยฤทธิ์ที่ ปวงคานีมีศรัทธาพระบุญญาบารมี ทุกที่ว่าเลลาติ ขอผู้นี้จงรักษาขอผู้นี้จงรักษา พระธรรมดวงวิชาบรรลุมาให้สุขี จตุพรคือพรดี ขอให้มีเจ้พวกข้าทุนขอให้มี เจ้พวกข้าเทินเชิญเด้อเชิญทั้งลูกค้าเทวดาผู้เพิ่นเฝ้ารักษายังต้นสลีมหาโพธิ์วันเป็นใหญ่เด้อเชิญทั้งลูกค้าเทวดาอยู่นี่ก็เชิญพรผู้สู้องค์เด้อสาธุสาธุสาธุ นี่เขตสนวน ตั้งสูงกว่า